เราเมื่อกี้เบรกเมื่อกี้มันเป็นเหมือนแค่ jingle รายการแต่ว่าแบบไหนๆก็คือมากันแล้วอยากจะบอกวันนี้ create หนึ่งเพลง
เขียนเสร็จเมื่อคืนขอเล่นก่อนได้
เออได้ได้ได้
เพราะพี่ว่านเมื่อกี้ลองเลยลองเล่นๆแล้วบอกว่าเขียนเมื่อไหร่
เมื่อคืน
คือแต่งมาเป็นเป็นเหมือนของขวัญให้เราเลยเธอ
ใช่เพราะทุกครั้งที่มาทอล์กกับเธอเนี่ยจะต้องมีภาพจำ
เออถูกถูกถูก
จะต้องคนต้องย้อนกลับมาดูประมาณต่อคนนะคนละหมื่นครั้ง
ว้าว
คลิปนี้ก็ต้องแบบสี่สิบล้าน
อยู่อย่างต่ำคือ ยอดวิวกว่าอเดลอีกอะไอดิ้งวายคือประมาณสี่สิบแปดแต่พี่ว่านคือสี่สิบห้า สี่สิบหก
ฝากไว้ในง่ามหัวใจของคุณนะครับกับบทเพลงอย่าท้องกลับมาครับ
ว้าว แล้วเพื่อให้สมบูรณ์แบบนะคะก็จะมีภาพเล่าเรื่องด้วย
เปิดเบียร์รอน้องอยู่ห้องใต้ดิน เหมือนความสัมพันธ์มีกลิ่น คืนถิ่นแห่งความคิดถึง ไม่เจอกันนานหัวใจพี่เฝ้าคะนึง เลยเปลี่ยนจากความคิดถึง จนเดินไปเก็บคะน้า
ไปในสวน
ข่มใจรอน้องสุดแสนอาลัย ขอบฟ้าที่มันกว้างใหญ่ หาไทยดีเอ็มไปหา สบายดีไหม คิดถึงพี่ไหมการดา แก้วตาจะรู้ไหมว่า คิดถึงแทบเมาหัวใจ พี่จะคอยน้องขอร้องอย่าท้องกลับมา ขอให้สัญญา ไม่ว่าจะนานแค่ไหน อะไรนะนะ จะนานแค่ไหนสะพานการรอ ที่รู้ว่าก็อีกไกล แต่ว่าหัวใจ พี่มีไว้เพียงรอเธอ ถ้าอยู่ด้วยกัน ความฝันก็คงไม่ไกล ไม่ต้องกังวลอะไร พี่จะดูแลเธอเอง
และนี่คือเพลงแห่งยุค
ทำตามฝันได้นะครับน้องๆทุกคนเลยอย่าท้องกลับมา
มันเป็นความรู้สึกที่แบบ มันเป็นเพลงแต่มันเป็นเพลงที่ดีอ่ะมันเป็นเพลงที่ดีมาก
แล้วเพลงนี้ไม่ แล้วเพลงนี้ไม่ใช่แฟนร้องไห้นะพ่อกับแม่ร้องไห้จ้ะจ้ะ
ปู่ย่าตายายร้องให้เธอ
แล้วกูชอบมากเลยลืมเนื้อแล้วมันหันมาชี้กูอะไรต่อ กูไม่ได้เป็นร่วมแต่งด้วยนะคะ
เธอแต่งเองจ้ะ
เออ
ช่วยกันช่วยกัน
ปรบมือปรบมือ อ่ะมาถึงเวลาของคุณว่านและปิงปองอ่ะวันนี้เราเรามาให้โจทย์กันดีกว่านี่คือช่วงร้องเพลง ไพรเวท แบบที่ป๋อมแป๋มกับเจนนี่อยากฟังให้ว่าน ธนกฤตและปิงปองช่วยกันร้องค่ะ ฉันอยากได้เนื้อเพลงที่มันเป็นเป็นประมาณว่าฉันเจอเธอ แล้วก็ชอบเลย
ไม่มีเหตุผล
ไม่มีเหตุผลเออแบบ
แค่ตาสบตาใจมันเชื่อมโยง
ใช่อยากให้มันเป็นการรำพันพรรณนาว่าการเจอเธอในครั้งแรกมันทำให้เราแบบมันมีอาการใดๆอย่างไร
ได้
เหมือนกับเพลงชักดิ้นชักงอ
ได้ได้
แล้วซึ่งเดี๋ยวพี่ว่านก็จะเล่นกีตาร์ช่วยกันร้องแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นคำ
มีคำด้วยเห
ได้
มีคำด้วยให้นำไปผสมอยู่ใน
รอครับ
บทเพลงนะคะ
ไม่มีเหตุผลเลยที่ฉันจะไม่รักเธอ ทุกครั้งที่เจอเธอ มันลืมทุกอย่างหมดหัวใจ ไม่ใช่แค่ความรัก แต่มันอาจเป็นความใคร่ ไม่ใช่เรื่องหัวใจ
คำแรกมาแล้วนะคะ
เป็นเรื่องที่มีตลอดมา
เธออยู่ที่ไหน ฉันอยู่ที่นี่ ใครอยู่ตรงนี้ มีคนมองหา
เออ
พี่วินมาแล้ว
เธออยู่ แล้
พี่วินมาแล้วเออ
ว
พี่วิน
อย่าแซวหนูนะ
ว้ายน้องสาว
หนูพกโชคมา
ผมโชว์มาทำไมล่ะ
รับหนูที
อ๋อ ผมรักโชคผมรักโชค
รักโชค
ผมรักโชค
โชค
รักโชคและนมหนูผมรักโชค
ผม
ผมรักชอบ
ผมรักโชคผมรักโชครักโชคและนมเธอ
แต่เธอไม่ใช่คน มองดีๆเธอมีสี่ตา
ว้าย
มีห้าขา มีหกหู มีแปดรู ทุกรูเสียว
อาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาว
มนุษย์ต่างดาว
รักรักมนุษย์ต่างดาว
มนุษย์ต่างดาว
ต่างดาว
ช่วงนี้แรปต้องมาแล้วแรปต้องมาแล้ว
ฉันรอเธออยู่ตรงนี้ทุกวันทุกวีก็รอแต่เธออยู่ไหนเนาะจะไปหาเธอด้วยรถเมล์แดง
มนุษย์ต่างดาว
ดาวในรถเมล์แดงในรถต่างดาวที่ศาลากลาง
มนุษย์ต่างดา
ดา วอยู่ศาลากลา
ว พี่วินยังอยู่ไหม
ง ไหม
ศาลาแดง
เหนื่อยไหมคะขับรถมาตั้งนานวนไปที่ซ้ายวนไปที่ขวาอยู่ไหนหนูอยู่ที่ไหน ไปกินไหมชาบูน้ำดำน้ำดำปูดำขยำปูนา
จับปูดำแล้วขยำ
ปูมาขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเล
จับ
ทุกคนครับท่อนนี้ฮิตแล้วจับปูดำนะ
จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเล จับปูดำขยำปูนาจับปู คว้าปู Thank you very much. Thank you very much. Oh, thank you very much.
Thank you very good.
ปิงปอง and ว่าน
แทงตูดวอดี้เวล
ธนกฤต
เย้
คือเหมือนเริ่มมาดีแล้วโดยพี่ว่านเขาปูมา กลางๆเริ่มเหมือนสั่นคลอน หลังๆแถและจบด้วยความเหมือนกับว่าโอเคอ่ะ
สวยสวยใช่
แต่นี่คือเพลงฮิตตั้งแต่เป็น demo เลยนะทุกคนร้องได้นะ
ก็ทุกคนงงมาก
ห้าสิบคน
มนุษย์ต่างดา
ดาเพราะทุกคนตรงเนี้ย
ว
ไม่ใช่คนนะคะ สี่ตาห้าหูแปดรูคือทุกคนที่อยู่ตรงนี้
อะไรนี้ก็คือเพลงที่ชื่อว่า
จับปูมาคว้ามนุษย์ต่างดาวค่ะ
เฮ้ยสนุกมากสนุกมาก
อยากมีเพื่อนแบบนี้อยู่ในวงเล่า
เออได้สิได้สิ
อยากร้องอะไรไปเรื่อยๆแล้วให้เขาดีดไปเรื่อยๆ
แต่ว่าต้อง แล้วเขาจะมาหาด้วยเราเราไม่ต้องไปถึงลาดพร้าวเดี๋ยวเราจะคุยใช่
บ้งอยู่คนเดียวนะเป็นแนวคิดเนี้ย
นะเอาวันนี้ขอบคุณพี่ว่านมากนะ
ว่าขอบคุณนะคะเพลงรสมาก
จะกี่เวอร์ชั่นของทอล์กกะเทยผมขอมาเรื่อยๆและจะทำจะทำเพลงพิเศษแบบนี้มาให้เรื่อย
ได้ยินดี เออดีงั้นงั้นล็อกคิวเดือนเดือนมีนาไว้เลย
ๆฝันไปเถอะ
ไปเลยเหรอยังอยากอยู่ต่อ
อยู่อยู่
นะคะอ่ะ
เออพี่ว่านขอฝากอีกทีได้ไหมหนุ่ม
คอนเสิร์ตจะวางว่าว่าแบบขายบัตรประมาณไหน
อ๋อ ไปดูเบรกที่แล้วเลยฮะ
ไม่ใช่อยากให้คนรู้
เมื่อกี้บอกเมื่อกี้เมื่อกี้ย้ำไปให้รอบนึงแหละเมื่อกี้ย้ำไปให้อีกรอบ
ใช่เพราะพี่ว่านดูเหมือนคนเละเทะแต่ความจริงอะทุกเพลงของพี่ว่านเขาลึกซึ้งแล้วลุ่มรวยอะ
ดีครับปะเมื่อกี้มันประโยคมัน
แค่ดูเหมือนใช่ไหมไม่ได้เละเทะจริงใช่ปะ
เหมือนภายนอกดูเหมือนแบบว่าหาจะหาหาจะไปเรื่อยแต่เพลงเขาแบบลึกซึ้ง
อ่าดีดี
เพราะพวกเราคือมนุษย์ต่างดาว
อ่ะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาสนุกต่อกับฟรีฟอร์มค่ะ